สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคน
เอาพี่น้อง
สบายดียามเช้าๆ ของวันพฤหัสมื้อนี้เนาะ ก็เป็นมื้อ 15 ค่ำเดือน 11 มื้อออกพรรษา ลาพระเจ้าแล้วมื้อนี้
เอา ในการกาถือว่ามีหยังกับพวกเฮาเนาะ สัมมาบาสี ผูกคอต่อแขน มีจั่วใหม่พร้อมเนาะ กับผู้ดี เข้าพรรษาจะบวชก่อนเนาะ
เมือก็กินข้าวคือเก่าบ่แม่นติ แน่
หลังจากใส่บาตรฮับพรแล้ว แล้วก็พากันลงมาหยาดน้ำใส่นี่เนาะ ดินดอนตอนหญ้า
โอ้ย เพิ่นก็ขึ้นแต่วัดคือกันเลย โอ้ย เพิ่นใส่บาตร สบายดีจ้า สบายดีพี่น้องเบิดคู่คู่คน สบายดี
มื้อแลงก็ไหลเฮือไฟ ออกพรรษา
เนาะ เพราะว่า
เพิ่นนี่หยาดกลางเลย
บ่สบายพี่น้องเนาะ จั่งซั้นก็ออกตนญาติโยม ไผมีเวลาก็ไปเบิ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ
ไป เมือ เมือ
หนักแน่พี่น้อง เพราะว่าใส่บาตรนี่ก็มีแต่ขนม
ป้า ข้าวจะพอเกี่ยวแล้ว
ข้าวไม่ใช่บ่ได้เฮ็ดนะ
เออ
ใส่บาตร
เออ เอ้า เขามาใส่บาตรอยู่พี้
ใส่บาตร
เออ แปลว่าอยู่หนองแต้น่ะบ่ได้มีคนใส่แล้วบ่
จะไปใส่น้ำบ่อ น้ำบ่อปะ บ่เลย เขาบ่ได้ไปใส่แล้ว
เออ
พาหลาน หลานพามา
ย่านว่าใส่เลยเพิ่นให้พรอีหยังหั้นนะ
บ่
ประเทศบ่ได้เลยบ่ เมื่อยเนาะ
เมื่อย งานยอกอยู่
เออ ย่าปู่คุ้มน้องแต้ป่วยพี่น้อง
หลานพามาว่ะ
เคยพาว่ะ เคยตึก
ผู้นั้นว่าย่านบ่ทัน ย่านบ่ทันโรงเรียนนางออม
ใส่ผักเงินมาได้
สบายดียามแลงพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย ลูกสาวคือหน้าฮักแท้มื้อนี้ สองคน เอื้อยกับน้องซ่อยกัน ทำหน้าที่ไผมันวันนี้ อีหล่ากำลังสินึ่งข้าว สิดังไฟ
ถ่านเบิด
ถ่านเบิด เนี่ยคุนี่ ให้เอื้อยไปเอาให้ พู้น เอื้อยก็ล้างถ้วยล้างชาม ผ้านั่นล่ะ เออ ไผสิเอาเหล็กบางๆ ไปเคาะ จังนั้นเหล็กกะแตก <laughs> เคาะแตกอยู่บ่ เคาะบ่แตกเอาเลยล่ะ มันก้อนบ่ได้ใหญ่ปานใด ขวัดถ่านแล้วลูก เออ ขวัดเถ้าแล้ว ให้เอื้อยไปเอาให้ถ่านนะ เออ เอื้อยกับน้องเข้าครัวมื้อนี้ ผู้เอื้อยบักใหญ่ น้องยังน้อยๆ
อี
หล่าจักปี 8 ซะบ่ พู้นบัดเอ้ย พู้น ทั้งเล่นทั้งคาบขนม ดิวเอ้ย ค่ะ คะเลอะ คะเลอะยังอยู่ โอ้ คือหลายคันแท้นะ คือหลายคันแท้นะ สามสี่คันพุ้นน่
ะ แม่แกะนะ
โอ้ย แกะเองบ่เป็นบ่ ฮะ แกะเอง คันอยากก็แกะเองแหละ บ่ แกะเอง เอาซั่นได้สิได้กินซั่นน่ะ คันแม่บ่แกะให้ได้สิได้กิน เอา เฮียนแกะเอง เอาแข่วขบโลด เอาแข่วขบ ระวังแข่วออก อ่ะ แข่วสิออก แข่วสิออก <laughs> อย่าเฮ็ดแฮง โอ้ย แข่วสิออก มาแม่สิสอนเนี่ย มาแม่สิเอามือสีกให้
ออกแล้ว
แข่วสิออก แข่วสิออก
เอาไว้เบิ่งสอง
อีหล่าได้ถ่านมาแล้ว โอ้ ได้ถ่านเต็มถังบาดนี้ เอ้า มันคือเคาะถ่านลงจะสิเต็มแล้วยังบ่จูดอยู่ เขาก็จูดก่อน เขาจึงเอาถ่านก่ายบาดนี้ นี่ๆ ละ จูดไฟลงจะเอาถ่านก่ายแบบนี้ โอ้ย อย่าเพิ่มใส่ พอแล้ว จูดอันนี้ลงก่อน จูดอันนี้ เออ จูด โอ้ เฮ็ดให้ก็ว่าดังไฟบ่เป็น ดังไฟนึ่งข้าวจักสิแม่นจักเทื่อเลย ยังเฮ็ดแบบงงๆ จักแนวใด <laughs> ผู้ต้นบันแม่ขึ้นแล้ว โอ้ เอามาปลูกใส่ถางอันนี้งามเด้อ ปลูกใส่อันถางปูนแล้วก็ตาย เที่ยวจะตาย เดี๋ยวนี้มันงาม มันซึมไว น้ำมันซึมไว ถ้าปลูกใส่กระถางแบบนี้นะ มันนานแห้งนานอันนะ มันอมไว้อยู่ ต้นไม้ใบหญ้า เอา เฮ็ดดีๆ แต่ละลูก เล็มเอา เอาบ่วง เอาบ่วงมาขูดเอา ไปค้างหม้อนึ่งก่อนเด้ ไฟติดเลย ไปค้างหม้อนึ่งก่อนพู้น เพื่อเฮาจกข้าวแล้วพอดีมันโผด เอาบ่วงนะลูก มาขูดก๊อดๆ ออกให้มันสะอาด ติบข้าวนะ สะอาดแล้วบ่ ติบข้าวคือว่าสามสี่ติบแต่มื้อนี้ ติบน้อยนำ ติบน้อยสองติบ เด้ตัวหอยนะเด้ มีบ่ มีบ่ เออ จกเอาจนเบิดคุติบ อย่าลืมเอาบ่วงมาเด้อ มึงดูหวด หวดอีร้อย อีหลากะสี่ออกมาแล้วมันเพแล้วนะ ให้ป้าป้าหยิบเด้อ ให้ป้าป้าสอมให้เด้อ นั่นคือเสียงดังแท้ ระวังแมงงอดอยู่ในก้นกระตุกเด้อ มันตอดปั๊บเจ็บเด้อค่ะ
แม่โทรมา
แม่นบ่แม่โทรมา หึ แม่นบ่
โทรมา ป้าเมา
ไผก็ลูก
ป้าเมาโทรมา
แม่นบ่ ป้าเมาสิโทรมาเฮ็ดหยัง ไปเมือ แม่ใหญ่มานำเอาแล้วน่ะ มาก็บ่บอกแม่ใหญ่ ลักมาโลด แม่ใหญ่นำหาฮอบบ้าน นึกว่าสิไปลงห้วย มันหนีบมือเด้อค่ะเด้อ <laughs> เขาไปเกี่ยวข้าว แม่ใหญ่อุ่นเมื่อยสไลด์หาหลานฮอบบ้าน <laughs> หลานลักมาบ่บอก มันแล่นนำรถบูมบ่ซะ บูมขี่รถไปเก็บดอกไม้แล้วแล่นนำ
แล่นนำบูมนี่
เออ
โอ้ จะพอมันเห็นแล้ว พอมันจังวิ่งโลด อันถามอีแม่ก็มันไปเฮือนอีเมาแล้วว่าซั่น
เออ
เต้นน่ะเข้าใจว่าป้าเมาเพิ่นอยู่หั่นว่ะ
มันหนีบมือนะ ประตูน่ะ โพน
เออ ก็บ่ใส่ แล้วก็บ่ใส่บ่
บัดไปสวนเอา บัดบ่มา บัดแล้วบัด สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สบายดี อ้าว ไผบัดโปโลมาอันน่ะ ฮะ ใส่หมวกคือปิดตาอันน่ะ ว้าย ยูริเอ้ย ยูริ ยูริ ผู้ไปเล่นนำผู้แก๊งเด็กๆ ผู้เร็วๆ เร็วๆ โอ้ บ่าวเตี้ยนี่ก็ได้
ไปเอาไปว่ะ